สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นแอปนี้อีกแล้วนะคะ part ที่ 6 แล้วเนาะไวมาก เข้าไปกันเลย part ที่ 5 เราก็แต่งเป็นผู้ชายคนบ้า วันนี้นะคะเราก็จะมา แต่งผู้ชาย เรียบร้อยหรือว่าหล่อที่สุดนั่นเอง ไปดูทรงผมกัน ไม่เอาอะ ทรงผมไม่ค่อยมี เอานี้แล้วกันนะนี่ สีดำนะคะ หน้าก็จะเป็นทรงนี้เนาะ ผิวนี้แหละ คิ้วนะคะ คิ้วไม่โหดนะ คิ้วไม่ค่อยสวยเลยเนาะ อันนี้แล้วกัน ตานะคะ อ๋อ อันนี้ไหม มันเหมือนผู้หญิงไหมอันเนี้ย อันนี้นะ ปลายปากกันเลย อันนี้แหละเนาะ จมูก ทำไมตังถึงเลือกจมูกอันเดิมตลอดเพราะว่ามันดี มีไฟด้วยนะ <laughs> ไม่เอา เสียงลายดังก็ต้องขออภัยเนาะ เดี๋ยว เป็น สั่นแซนแล้วกัน ไปเลือกชุดกันเลยค่ะ อันนี้แล้วกันเนาะธรรมดาธรรมดา ผู้ชายเรียบร้อยนะจ๊ะ ไม่เอาดีกว่า เอาเป็น ไม่อะ อันนี้ด้วย นี่เนาะ ก็เป็น อันนี้แล้วกันนะ เขียนเลยค่ะ ชื่ออะไรดีคะ ชื่ออะไรดีอะ คนหล่อแล้วกันนะ ส่งไปให้ น้องดีกันนะคะ ส่งไปหา น้องนะคะ เดี๋ยวน้องส่งอันนี้มาไปช่วยกันหากันดีกว่า หาเลข6ให้เจอนะคะ ตืดตืดจะเจอไหมเนี่ย น้องก็ส่งมา นี่ไงเจอแล้วนะคะ นี่เลยนี่เลย นี่นะ เห็นไหมนี่นี่นี่ นี่นะคะ นี่นะ อยู่ข้างล่างสีส้มนะคะ เห็นแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ให้ตังด้วยนะคะ บ๊ายบาย